ครับสวัสดีครับทุกๆคนวันนี้ช่องจริงจังกับเรื่องแดกจะพาทุกคนไปแถวบางขุนนนท์ ถนนบางขุนนนท์มีของกินอร่อยมากมายนะครับไม่ว่าจะเป็นข้าวมันไก่ข้าวหมูแดงหมูกรอบ ก๋วยเตี๋ยวต้มยำก๋วยเตี๋ยวปลานะครับร้านที่ผมจะพาไปในวันนี้คือนายฮกซ้วง มีทั้งข้าวมันไก่ข้าวหมูแดงข้าวหมูกรอบข้าวหน้าเป็ด ทีเด็ดของร้านนี้เลยนะครับก็จะมี เป็ดย่างไก่ย่างแล้วก็หมูกรอบครับผม หนังมีความกรอบหอมเครื่องเทศนะครับ ข้าวมันไก่ที่นี่เนื้อดีมากๆเลยครับหอม แล้วก็ข้าวเรียงเม็ดดี ไก่ต้มมีความจุยซี่มากๆครับไม่แห้งนะครับฉ่ำๆเลยครับผมร้อนๆฉ่ำๆน้ำซุปที่นี่ทีเด็ดเลยนะครับเป็นน้ำซุปแบบน้ำซุปมะนาวดองหอมมะนาวดองและก็รสชาติเปรี้ยวนิดๆกลมกล่อมดีจริงๆครับ น้ำจิ้มไก่ที่นี่เด็ดมากนะครับเป็นแบบเต้าเจี้ยวโบราณเลยนะครับ ทั้งพริกสด กระเทียม ขิงข่า หอมกลมกล่อมเข้ากันจริงๆครับ จานนี้ก็สั่งมาเป็นไก่ต้มเนื้อน่องนะครับแล้วก็หมูกรอบ ไก่ต้มเนื้อน่องมีความฉ่ำมากครับผม หนังเด้งๆกรุบๆกรอบๆเลยครับ น้ำจิ้มหอมเต้าเจี้ยวมากครับผมรสชาติดีครับนัวๆเลยครับแล้วก็มีความเปรี้ยวนิดๆกลมกล่อมเข้ากันดีเลยครับ มาครับคำแรกเป็นข้าวไก่ต้มนะครับ มันมีความกลมกล่อมอยู่ในปากครับผม ข้าวอร่อยมากๆไก่นุ่มน้ำจิ้มตัดเลี่ยนได้ดีครับมีความเปรี้ยวนิดๆหวาน หวานและเค็มตามมาหอมกลิ่นพริกสดและก็ขิงครับผม คำที่สองเป็นหมูกรอบนะครับชิ้นโตๆใหญ่ๆเลยนะครับที่นี่สับไม่เกรงใจ หนังมีความกรอบ เนื้อนุ่ม กินข้าวเปล่าๆก็เพลินแล้วครับร้านนี้ ข้าวหอม รสชาติดีครับเรียงเม็ดสวย สุดยอดจริงๆครับร้านนี้สุดติ่ง บอกได้เลยนะครับเจอไก่ร้านนี้นี่ลบภาพจำเดิมๆสมัยเด็กได้เลยครับ ตบติดเขียงและสไลด์อีกสองทีครับผม ร้านนี้ให้ไก่ชิ้นใหญ่ชิ้นโตมากๆครับสะใจเต็มปากเต็มคำครับผม ที่เด็ดอีกหนึ่งอย่างที่นี่นะครับเป็นน้ำซุป น้ำซุปที่นี่เป็นแบบน้ำซุปไก่มะนาวดองเข้มข้นเลยนะครับเปรี้ยว เปรี้ยวนำ หวานตามหวานของน้ำซุปกระดูกไก่ หอมจริงๆครับผม เมนูร้านนี้ก็จะมีข้าวหมูกรอบข้าวหมูแดง ไก่ย่าง เป็ดย่าง ไก่ต้มไก่ทอดนะครับ น้ำราดก็จะมีแยกไปต่างสองอย่างนะครับ จะมีน้ำราดหมูแดงข้นๆ แล้วก็จะมีน้ำราดเป็ดย่างเป็นแบบ เข้มข้นครับผม แต่ว่าไม่เหนียวเหมือนน้ำหมูแดงนะครับ น้ำราดเป็ดย่างที่นี่อร่อยนะครับ แนะนำเลยครับ แจ้งกับทางร้านได้ว่าขอน้ำราดเป็นน้ำราดเป็ดย่าง อร่อยนัวมากๆครับผม มีความหอมเครื่องเทศและน้ำซุปมีความเข้มข้นรสชาติเป็ดได้เป็นอย่างดีเลยครับ ข้าวก็จะมีสองแบบนะครับ ทั้งข้าวขาวธรรมดาเป็นข้าวหอมมะลิ และอีกแบบหนึ่งคือเป็นข้าวมันนะครับ บอกกับทางร้านได้ว่าเราต้องการเป็นข้าวมันหรือว่าข้าวธรรมดาครับ จานนี้ที่ผมแจ้งทางร้านคือเป็นแบบข้าวมันหมูกรอบนะครับ แล้วก็บวกด้วยไข่ต้ม ราคาเริ่มต้นที่ ห้าสิบ บาทครับ พิเศษ หกสิบ บาท จัดไปคำนี้โตๆเลยครับ สะใจไปเลยครับพี่น้อง น้ำจิ้มที่นี่เข้มข้นเลยทีเดียวครับ ถูกใจมากๆครับ เต้าเจี้ยวมาเป็นเม็ดๆเลยนะครับ ทั้งอร่อยรสชาติ ละมุนมากๆครับ ทั้งหวานมันเค็มเผ็ดมันนัวอยู่ในปากเนี่ยครับ เคี้ยวไปก็ กลิ่นขิงก็ขึ้นจมูกหอม หวนชวนใจมากๆครับผม เช่นเคยครับ ของอร่อยก็ต้องเอามาเป็นสต็อกนะครับ ห่อนี้สั่งมาเป็นหมูกรอบเป็ดย่าง เพิ่มกุนเชียงครับผม ราคาก็ หกสิบ บาทครับพิเศษ เน้นๆไปเลยครับ หนังหนังเป็ดที่นี่อร่อยมากๆครับผม หอมเครื่องเทศ กลิ่นควันไฟกรอบ ระดับภัตตาคารเลยทีเดียวเชียว ข้าวต้องเลือกมาเป็นแบบข้าวมันอยู่แล้วนะครับ ข้าวมันที่นี่เด็ดจัด กินได้ไม่มีเบื่อเลยนะครับ ร้านเดินทางมาสะดวกครับ เข้าซอยบางขุนนนท์มาจาก ร้านเดินทางมาสะดวกครับ วิ่งมาจากถนนจรัญเลี้ยวซ้ายเข้าซอยบางขุนนนท์ ร้านจะอยู่หน้าปากซอยบางขุนนนท์ซอยเก้าครับ หรือซอยสิริวัฒน์ เวลาแห่งความสุขในคลิปนี้หมดลงแล้วนะครับ ขอไปเดินไปจ่ายเงินก่อนนะครับ แล้วไว้พบกันใหม่ครับผม สวัสดีครับ ทุกๆคน โชคดีนะครับผม อิ่มแล้วขอนอนผึ่งพุงก่อนครับ ขอบพระคุณทุกท่านที่ชมช่องจริงจังกับเรื่องแดกมาถึงตรงนี้ ฝากทุกคนกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ช่องจริงจังกับเรื่องแดกด้วยนะครับ ขอบพระคุณทุกๆท่านครับ